สวีดัสสวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับจากปุ๋มรถสวยยูสคาร์วันนี้นะครับ พาพระเอกของเรามาที่นี่นะครับ ตัวนี้คือ ISUZU D-MAX X-SERIES เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า ท็อปสุดแล้วในปี สองพันสิบห้า นะครับ กับราคาค่าตัวไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปีแรก เจ็ดพันห้าร้อย ปีต่อไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณ คันนี้มีดียังไงบอกเลยมีดีแน่นอนนะครับ ด้วยราคาประมาณนี้นะ รูปลักษณ์ภายนอกสีขาวมุกเดิมโรงงาน X Series แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวท็อปสุดแล้ว คันนี้ฟังก์ชันไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเน้นๆนะครับ ก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีตัดต่อเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีเทาแลมโบกับโลโก้ Isuzu ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ เพราะเป็น X Series เนาะเป็นรหัส X Series แล้ว แล้วก็นี่เลยสติ๊กเกอร์คาดไปนะครับ ยาวไปจนถึงข้างหลังเลยนะครับ เป็น X Series แท้ คันนี้สีขาวเดิมๆแบบนี้สวยงามมากๆครับผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของด้านหน้าดุดันเร้าใจใครสาย X Series ชอบแน่นอนด้วยความเป็นยกสูงและสี่ประตูนะครับ มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ผมพามาดูนะครับ มันซุ้มล้อแอโรไดนามิกค่อนข้างดีนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับผมยางใหญ่มากนะ บอกเลยใครเป็นสายลุยเนี่ยชอบแน่นอนนะครับ บันไดข้างมีมาให้นะครับ รหัส Hi-Lander อยู่ตรงนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวชุบโครเมียมมาด้วยนะครับ การกันแมลงนะครับ คิ้วรถมีทั้งหมดสี่บานเลยนะครับผม แล้วก็นี่เลยที่เปิดประตูชุบโครเมียมแหม เยอะนะ อุปกรณ์เขาค่อนข้างเยอะนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้าย ผมชอบวิ่งหลังมาก สวยชุดแต่งของโรงงานมาเท่มากๆนะครับ ไฟแดงทับทิมโรงงานคันนี้นะฮะ นี่เลย Isuzu D-Max นะสติ๊กเกอร์ลายรังผึ้งครอบยาวมานะครับ ลองเปิด แน่นๆแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยคึกกักนะ กันชนมีมานะครับ ค่อนข้างครบกล้องมองหลังก็มีมาด้วยเช่นกันนะฮะ X Series ตัวนี้เป็นตัวยกสูงตัวท็อปสุดๆ ผมบอกเลยว่าข้างนอกความหล่อเอาไปเลย เก้า เต็ม สิบ นะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยยิ่งเท่เลยนะ แต่สีขาว clean clean แบบนี้ ใครชอบ clean clean มาคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ไปดูด้านในกัน โอ้คันนี้สวยมากเบาะเท่มากครับผม รถปี สิบห้าแต่เบาะใหม่มากๆนะครับผม อ่ะขออนุญาตนะครับ แล้วก็ปิดประตูนะ ไม่รู้แสงเปลี่ยนไหม นะฮะ สัมผัสแรกเลยนะครับ Airbag มีมา สอง ลูก จอสัมผัสนะครับ เกียร์ ห้า สปีด นะฮะแต่เบาะหนังชอบมากเดี๋ยว insert ให้ดู เบาะใหม่จริงๆเท่มากๆของ X Series คันนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะฮะ จอกลางทัชสกรีนต่อบลูทูธได้นะครับ ปรับกระจกมองข้างได้หมดทุกอย่างนะฮะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยถือว่า ดีนะ รถปี สองพันสิบห้า นี่ ยี่สิบสอง รถ เจ็ด ปี นะฮะ จังหวะในการแบบ slow ของแบบ ของอะไรต่างๆภายในรถเนี่ยที่บังแดดก็มีนะ กระจกแต่งหน้าคุณผู้หญิงมีมาด้วยนะครับ ตรงนี้ไฟห้องโดยสารใช้ได้ครบถ้วนทุกกระบวนการนะฮะ โอ้ เอาไปเลยสิบเต็มสิบ <laughs> สวยสวยเบาะยิ่งสวยเลยนะครับ คันนี้นะฮะ ใครเป็นสายลุยสายแคมปิ้งสายครอบครัวเดินทางต่างจังหวัดใช้งานในเมือง จบครบคุ้มมากๆนะฮะ ใหม่จริงๆภายในเนี่ยผมบอกเลยสิบเต็มสิบนะ ไม่หักเลยนะ ต่อบลูทูธบลูทูธอะไรได้หมดเนี่ยกดเกิดเนี่ยมาหมดเลยนะครับแบบทุกอย่างเลยนะฮะ เออใช้ได้นะฮะ เออดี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 จุดวางแก้วน้ำอะไรก็มีมาครบ ปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ push start ด้วยนะฮะ ไม่ใช่กุญแจไขนะ push start นะตัวนี้เบาะใหม่มากนั่งแบบ ทัศนวิสัยดีมากๆนะฮะ คันนี้ผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเองออกได้ทุกอาชีพด้วยนะครับผมไปนั่งตอนหลังกันเป็นยังไงไปดูกันครับ ขึ้นง่ายนะฮะ มีบันไดเหยียบนะครับ สุภาพสตรี คนชราเด็กขึ้นง่าย ๆ เลย นั่งแบบนี้ขาเป็นไงเหลือๆนะฮะ หัวเนี่ยเหลือๆเลย ที่วางแขนมีนะครับ ช่องวางแก้วน้ำมีนะฮะพนักพิงแขนตอนหลังมีด้วยนะครับ เดินทางไกลไม่เหนื่อยนะฮะคันนี้โอ้โหคุ้มเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาท รถปี สิบห้า ตัวท็อปสุดแต่ข้างในผมบอกเลย สดจริง ๆ ใหม่ยกเซ็ตจริง ๆ นะครับ โคตรใหม่เลย ที่เก็บห้องโดยสารอะไรเอ้ยเบาะโอเคมาก ชอบเบาะนะผมให้คะแนนเขาเบาะเลยนะฟังก์ชันภายในคือดีจริง ๆ แล้วตรงนี้ออกได้ทุกอาชีพฟรีนะครับ ค่าโอนค่าจัดภาษีพรบประกันภัยฟรีทุกอย่างเลย ส่งรถถึงที่ทำสัญญาฟรีถึงบ้านนะฮะออกได้ทุกอาชีพครับ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกได้นะฮะดีเลยนะครับ ภายในเนี่ยโคตรเท่นะ เจ้าคันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ปีแรกนะครับ ปีต่อไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่โคตรคุ้มเลย ใครมีกำลังหน่อยนะครับ จัดเลยพี่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนโคตรสวย เดี๋ยวไปสรุปกันคันนี้น่าใช้ยังไงครับ โอ้คันนี้บอกเลยว่าแน่นปึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันข้างในจัดเต็มแน่นอนนะฮะ interior ภายในดีมาก ภายนอกหล่อแบบนี้นะฮะ สีขาว X-Series แท้นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ปีแรกคุณฟรีดอกเบี้ยยาวหนึ่งปีนะครับผมผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ค่าโอนค่าจัดภาษีพรบประกันภัยนะครับ ประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ส่งรถทำสัญญาไม่มีเงินจองทุกอย่างศูนย์บาทหมด ฟรีและออกได้ทุกอาชีพครับ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกได้ ใครสนใจโทรเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ เบอร์เฮียปังนะครับ สนใจหรือหรือเห็นคลิปนี้นะ พิมพ์สนใจแล้วก็ใส่เบอร์โทรตัวเองนะ สนใจแล้วก็เบอร์โทรเราแล้วก็ชื่อเราเดี๋ยวผมให้น้องเซลล์โทรหา เก๋งผมมีเยอะเหมือนกันกระบะอีซูซุเพียบเพียบมากๆนะฮะ เยอะมากครับอีซูซุแล้วก็โตโยต้านิสสันเรามีหมด ใครสนใจก็ลองหาอะไรดูก็ลอง inbox เข้ามาหรือพิมพ์สนใจแล้วให้เบอร์โทรมาเดี๋ยวให้น้องโทรหา แล้วมาคุยกันว่าเป็นยังไง แต่เบื้องต้นคันนี้ดีมากๆ เงื่อนไขดีมากๆ ใครสนใจโทรมาเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ ตอนนี้ผมปลื้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.